ห้าสี่สามสองอ่ะครับพี่ต้นครับสำหรับงานวันนี้ครับผมพูดถึงเป็นไงบ้างครับมันเดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มเดินพรมแดงกันด้วย
ก็ขอบคุณมากเป็นเกียรติมากที่ได้มาเดินพรมแดงนะครับเพราะในชีวิตก็เดินพรมแดงไม่กี่ครั้ง
<laughs> เอออย่าง
ครับ
อย่างทั้งคู่วันนี้มาในธีมอะไรยังไงครับแบบโอ้
วันนี้เรา
น่าจะ two-tone ครับขาวแบบขาวมืดกับสว่างอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
อ่า
ก็ตรงตามธีมอยู่ เพราะว่าเรามีความดำกับทองอยู่ด้วย
เออ
ครับ
มีแบบนัดแนะอะไรยังไงกันไหมว่าวันนี้เออฉันใส่เพชรนะเธอใส่ทองมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็พูดพูดกันนะว่าใส่อะไรกันแต่งยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้ออก
อ่า
<laughs> สักพักละ
เออ
ตื่นเต้นได้ออกด้วยกันด้วยละ
อืม
<laughs> ครับ
อ่า
ไม่ออกงานด้วยกันนานขนาดไหนนะครับ
ก็สักพักแล้ว
สักพักหนึ่งเลยครับใช่
เออ ยังไงแต่แต่ละคนแบบมีอีเวนต์แยกกันอย่างนี้เหรอ
ว่างว่างไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยผมทำงานต้นไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่ฮะใช่
เออ เออ เขามีอะไรมาฝากเราไหมจากเกาหลี
มีแต่ว่ายังไม่ได้เจอน้องสักทีก็เลยยังไม่ได้ให้เขายังไม่ได้เอาให้ผมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เออเดี๋ยวค่อยไปแกะกันให้แฟนๆได้เห็นพร้อมๆกันในโซเชียลเนาะ
ครับ
ครับ
เออ
<laughs>
เรียบร้อยครับอืมอ่ะสำหรับวันนี้เองนิตยสารต่างๆเองที่แบบเรียกว่าแบบเดินเดินหน้าเองพี่ตุ้ยพี่ต้นครับเราก็เป็นไอดอลด้วยเออฝากแฟนๆนิดนึงแล้วได้ติดตามนิตยสารกัน
ครับ ก็ขอฝากนิตยสาร MeU ด้วยนะครับผมก็พวกเราก็ไปถ่ายปกมาด้วยเหมือนกันครับใช่ก็รู้สึกการทำงานก็สนุกมากครับ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ถ่ายกับน้องแมนยูนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ ในนิตยสารเนี่ยก็จะมีความน่ารักนะครับ ระหว่างน้องๆกับพวกเราเนาะใช่ก็ไปติดตามกันเยอะๆนะครับ
ใช่ ฝากซื้อกันด้วยนะครับซื้อกันเยอะๆเลย
ใช่
อย่างหลายคนชอบถามว่าใกล้ปีใหม่แล้วมี plan มีเพลินไปเที่ยวที่ไหนกันไหมทั้งสองคนหรือว่าไปทำกิจกรรมที่ไหนกันยังไงบ้าง
ถ้าไม่ติดงานก็คงพากันไปเที่ยวแหละครับ
เออเออ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าช่วงนั้นจะติดงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
เห็นเห็นน้องบอกว่าอ่ะอยากจะไปแบบไปดูแสงแรกของวันที่หนึ่งมกราคม
<laughs> วันที่หนึ่ง
เออเราพร้อมไหมถ้าเกิดว่าเขาชวน
<laughs> พร้อมครับถ้าผมไม่หลับก่อน <laughs> นอนเร็วด้วยผม
<laughs> ตอนเช้าไงมันเช้ามันเช้ามันเช้าอยู่
ผมนอนเร็วอ๋อเป็นเช้าอ๋อเป็นเช้าใช่ไหม
เออ
อ๋อได้ได้
ไปภูเขาอย่างเงี้ยเราเราแบบ happy อยู่แล้วไหมกับเรื่องเที่ยวธรรมชาติ
happy happy ครับเขาค้อเนี่ยอากาศดีเลยครับผมแสงแรกสวยๆมีหมอกด้วย
เออ ที่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ไปอยากให้ไปที่ไหนพี่พี่ต้น
ไปเหนือไปเหนือเหนือหน่อย
ไปเหนือใช่ไหมนี่ผมยังไม่ค่อยได้ไปเหนือเลยก็อยากอยากไปเหนือสักครั้งเหมือนกันแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ช่วงนี้ก็เรียกว่าโควิดมันก็เบาๆลงได้เที่ยวกันเต็ม
ใช่
ได้เที่ยวแล้ว
ที่เนาะ
อากาศดีด้วยที่เชียงใหม่นะครับ
แต่เขาก็มีแผนไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย
อ่า
เออ
<laughs> สลับกันไป
เออ
ใช่สลับกัน
เออเออนั่นแหละครับแล้วทีนี้นอกจากเที่ยวแล้วมีแบบชวนครอบครัวครอบครัวใดๆไปยังไงไหมฮะ
อ๋ ก็คงต้องมีบ้าง
ชวนที่บ้านไปอยู่แล้วฮะก็ถ้าไม่ติดงานก็คงชวนที่บ้านไป ออกทริปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับพาไปพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนเหมือนกันก็คงหาอีกทีหนึ่ง
อย่างตอนนี้เอง plan งานปีหน้าของเราคิวยาวไปถึงไหนยังไงกันแล้วเนี่ย
อันนี้ต้องถามผู้จัดการแล้วเพราะเขาเป็นคนวางแผนหมดเลย <laughs> ผมก็ทำอย่างเดียวแต่มีมีมาเรื่อยๆครับผมกับต้นทั้งคู่เลยครับ
เออ เห็นอย่างล่าสุดก็มีแบบไปถ่ายแบบของ มียูมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อาใช่
อ๋อเป็นไงครับเล่าบรรยากาศกันนิดนึง
<laughs> สนุกปกติถ่ายแบบก็จะสองคนใช่ไหมแต่นี้มีน้องแมนยูมาด้วยใช่ไหมก็เออแปลกดีน้องก็น่ารักดีมาถ่ายกับเด็กอะไรเงี้ยน่ารักดีครับสนุกดีครับ
ใช่
โอเคเหมือนแบบว่างานเยอะมากบางทีเราแบบอาจจะไม่ค่อยมี moment หวานๆหรือเติมความหวานให้กันอย่างเงี้ยค่ะจะมี
ครับ
plan ที่จะไปเติมความหวานด้วยกันแบบเร็วๆนี้ไหม
นี่ถ้าใครส่องไอจีก็เราก็ไปตีแบดกันอยู่บ่อย
ใช่ครับ
เอามันหวานใช่ไหมตีแบดบ่อยๆเนี่ย
มันก็มีครับ
ๆใช่ครับก็พากันไปตีแบดไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนัดเจอกันอยู่แล้วปกติอาจจะถ่ายลงบ้างไม่ได้ถ่ายลงบ้างประมาณนั้น
ใช่ๆๆ
แบบเขาก็อยากเห็นกันเยอะๆอยากไปมุมสวีทเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า ไว้จะ
ได้ไว้จะอัปอัปมาให้ดูเยอะๆ
ถ่ายลงไป <laughs> ไว้จะอัพลงไปฮะ
อย่าง การตีแบดสองคนนี่คืออยู่ฝ่ายเดียวกันหรือว่าแบบเอ้ย
เอาคนสู้กัน
ต้องสู้กัน
อ๋อเราก็มีอยู่ฝ่ายเดียวกันก็มีครับแล้วก็แบบว่าคนละฝั่งก็มีบางทีเราก็จะวนๆกัน
อ่า
เพราะว่าตีกันทั้งซีรีส์เลย
ไปนะ
เออ
<laughs> นัดกันไป
ใช่
นักแสดงกันหมดเลยก็ไปตีตีกัน
สองคนใครมือหนักกว่ากันอ่า จริงเหรอ
นี่เขาเขาตีแบดเขาเรียนตีแบดมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
อ่า
ผมก็ตีงูปลาปลาครับ
เดี๋ยวนี้ก็เก่งขึ้นนะครับผมมาตี
อ่า
โอ้
บ่อยตีบ่อย
โดนป้ายยาให้ไปซื้อรองเท้าให้ไปซื้อไม้แบตอะไรกัน
เออ ก็ไม่ต้องถามต่อหมดกับ accessory ของการตีแบดไปเยอะขนาดไหน
ใช่
ผมไม่เยอะมาก
เออ
แต่ต้นเนี่ยเยอะมาก
อ่าอ่าอย่างพี่พี่ต้นพี่ต้นหมดอะไรไปบ้างยังไงบ้าง
โหดอยู่ ก็ผมก็ไปซื้อรองเท้าซื้อไม้ใช่
ล่าสุดก็ ไม้ ผมตีกับเขาหลายครั้งนี่เขาซื้อไม้ใหม่ตลอดเลยผม
เออ
อันนี้เหมือนเราตามใจต้นแล้วต้นชอบตีแบดแล้วมีอะไรที่เราอยากให้ต้นไปทำอะไรด้วยไหมคะ เป็นกิจกรรมของเราเลย
อื ม ก็คงกินแหละฮะเขาชอบกินชอบกิน
<laughs> ไปกิน
ว่าพอตีเสร็จไปกินนี่ป่ะร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยอะไรก็
ใช่ใช่
ก็คือผลัดกันตามใจอ่ะเนาะ
ก็พาไปกิน
ใช่ว่าปกติพี่ยุ่นจะแบบตีเสร็จแล้วมันดึกแล้วปกติจะกลับไปนอนแล้วแต่
ผัดกัน
ก็พอตีเสร็จแล้วก็มากลับมากิน <laughs> ก็มากินข้าวก่อน
จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆนานๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
ใช่อะไรนะครับ
<laughs> จะได้อยู่ด้วยกันนานๆหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับใช่
เออเออ
อ่าฝากฝากผลงานงานของเรา
ฝากผลงาน
งั้น อ่ายินดีกับหนังสือมียูหน่อยค่ะมี Grand Opening
อ๋อ
อ๋อก็ยินดีกับหนังสือมียูด้วยนะครับที่ Grand Opening แล้วก็รับเชิญพวกผมสองคนมาเดินพรมแดงก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเดินแล้วก็ยินดีกับมียูจริงๆครับ
ใช่ครับ ครับผมยินดีกับมียูด้วยนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมงานนะครับผมก็ขอให้เป็นนิตยสารคู่คนไทยไปอีกนานๆครับผม
อ่าฝากคู่เราสองคนหน่อยค่ะ ฝากให้แฟนๆติดตามเราต่อไปเรื่อย
ครับผมก็ขอฝากผมกับพี่ยุ่นนะครับเรื่องร้ายนางน่ารักของมาเฟียไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตามทุกช่องทางของเราสองคนเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์หรือว่าใครที่อยากดูอีกก็ไปดูทางช่อง Y Entertainment ได้
ใช่ครบครบทุกตอนเลยครับ
ครับผม
ดูจะได้คิดถึงเราเยอะๆฮะ
ยืนในต้นอีกนิดนึงมีใครกระซิบเข้ามาข้างหูพี่มาสักครู่
ครับ
สักครู่เลย
สัก
คู่
เขาบอกว่า
ครู่เลย
เลยเหรอ
เออ ยังไงสถานะสถานะแบบชี้ชัดมันคลุมเครือมานานแล้ว
อ่า
ถามได้ดิเราอ่ะเออก็ถามสิ นั่นแหละครับยังไงแฟนๆเขาแบบเออ
สถานะ
ยังไงสถานะของเรา
ๆเขาเขาอยากขอ
ครับ
เออเขาอยากขอขอขอแบบชัดๆคำตอบ
ชัดๆขอชัดๆ
เอาชัดๆเลยเหรอ
ชัดๆพร้อมๆกันเรียกกันถูกเออ
เขาจะโทรแล้วพวกเรา
เกรงใจเรามาก
หมายถึงอะไรครับหมายถึง เอาชัดๆเลยเหรอ
เอาชัดๆเลยครับผม เออ
ชัดเลย
เออยังไงดี
อะ
<laughs> อยู่ด้วยกันก็ happy ครับเพราะอยู่ด้วยกันตลอดประมาณนั้นเลยฮะสถานะก็เคยพูดไปแล้วก็
ใช่บางทีคนเรามันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ แบบว่าความชัดเจนมันอยู่ที่การกระทำมากกว่าคำพูดนะ
ครับ
เราก็ต้องรอดูกันไป
การกระทำทุกวันนี้ชัดไหมคะต้น
ผมว่าพี่ยุ่นเขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจหรืออะไรอยู่นะครับผมก็ผมคิดว่าเขาก็แบบว่า มีความรู้สึกดีๆก็ก็รู้สึกว่าเออมันมันชัดอยู่ที่แบบพี่เขารู้สึกห่วงใยอะไรอย่างเงี้ย
การที่ชวนคนหนึ่งออกไปตลอดแล้วเขารับปากตลอดก็คงชัดแล้วล่ะ
ก็ชัดแล้วเนาะก็เรียกแฟนก็ได้แล้วเนาะ
เออ <laughs>
เนาะอืม
เนาะเลยเหรอเนาะ
เนาะ
อ้าวเนาะ
เนาะเออ อ่า อาชัดเนาะอ่า จะโดนจี้หัวตอนนี้แหละ ขอบคุณเด็กๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ